สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปคำใบ้และเบาะแสโคลาโบครั้งที่สี่นะครับเดี๋ยววันนี้มาดูบทสรุปนะครับตัวละครที่จะมานะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะ อันนี้เป็นข้อมูลจากทางการนะครับมาส่วนเฉลยเนี่ยรู้ไปหลายวันแล้วนะครับว่าโคลาโบตุลาคมนะครับมหาศึกคนชนเทพสองนั่นเองนะครับอ่ะส่วนตาราง login มีน้องๆถามเข้ามาว่าโคลาโบอันเน้นย้ำอีกครั้งนะโคลาโบมาวันอังคารที่ ยี่สิบหก นะครับก็กลัวว่าตาราง login ยังไม่ครบเลยนะครับตาราง login รายเดือนเนี่ยมันจะนับตามเดือนจริงนะครับฉะนั้นเนี่ยเหลืออีกตั้งหกวันอ่าใครที่ยังล็อกไม่ครบนะครับก็สบายๆนะครับยังไงก็ได้อย่างแน่นอนนะครับ อ่าอันนี้ก็ได้รับกันเรียบร้อยนะครับ อ่าส่วนแพ็กเกจต่างๆอ่ะมีน้องๆถามมาหลายคนครับว่าแพ็กเกจจะจบเลยในวันที่ ยี่สิบหก ไหมก็เหมือนกับตาราง login รายเดือนครับคือน่าจะนับจนถึงวันที่ สามสิบ กันยาฉะนั้นเนี่ยใครจะซื้อแพ็กเกจต่างๆนะครับก็สามารถซื้อได้จนถึงปลายเดือนไปดูเวลาอีกทีนึงแล้วกันนะอ่านะครับของผมนะครับ น่าจะต้องมีเติมเพิ่มแล้วนะเพราะว่ารีด่านนะครับรีด่านแล้วก็อ่าวันนี้เพิ่งเข้ามาเล่นนะผมเมื่อคืน ไม่ได้เล่น พี วี พี เลยนะครับคือน่าจะน่าจะจบประมาณ master สามแล้วแหละติดภารกิจแล้วก็น็อกยาวเลยครับไม่รู้ด้วยนะว่า reset ลีกกี่โมงแต่คิดว่าน่าจะ reset ดึกเพราะว่าช่วงนี้ปัญหาเรื่องของอ่า bug นะครับเปลี่ยนชื่อยังมีอยู่ไม่รู้ว่าจะแก้เสร็จหรือยังนะอย่างที่บอกครับว่าเป็น bug ใหญ่นะใครถามเข้ามาผมก็จะไม่ได้ตอบแล้วเพราะว่าถามมาสี่ร้อยกว่าคนแล้วอะเยอะมากจริงๆนะเพราะว่า ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ที่มันเกิดขึ้นใหม่นะแล้วก็ตัวเกมกำลังหาวิธีการแก้อยู่นะครับอ่ะซึ่งมานะวันนี้ครับใครยังอยากเปิดกาชาอยู่นะอ่าเกียร์ยังน่าเปิดอยู่นะครับแพ็กเกจก็ยังน่าสนใจนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ เอ ซี เค Game Top Up Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เลยทีเดียวนะครับแต่ว่ารับเติมเฉพาะ iOS เท่านั้นอ่ะช่วงนี้ร้าน Android อาจจะไม่มีแล้วนะอ่าฉะนั้นเนี่ย iOS นี่คือสบายๆครับเติมกันรัวๆเลยครับถ้าเกิดเป็น Android ก็อย่างที่บอกนะว่าอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงอ่ะก็ไปเติมด้วย iOS นะครับถ้าเป็นแพ็กเกจกดรับของได้หมดจะมี Ruby รับไม่ได้ก็ต้องหา iPhone iPad มากดรับกันเอาเองนะครับอ่ะซึ่งเจ้านี้นะครับมีรับเติมเกมอื่นๆด้วยนะอ่าฉะนั้นติดตามร้านค้าไว้ครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับติดตามร้านค้าไว้เวลามีโปรโมชั่นดีๆอ่าจะได้ไม่พลาดการเติมหรือเผื่ออนาคตอาจจะมี Android กลับมาอีกซึ่งยังไม่ต้องคาดหวังนะเออน่าจะเป็น iOS ไปแบบยาวๆนะครับอ่ะเจ้านี้ไว้ใจได้แน่นอนครับร้านค้าจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายไปตามร้านค้ากันได้เลยนะครับ อ่ะนะครับโคโรโบครับ อังคารยี่สิบหกนะครับกำหนดการปกติเข้าสู่รอบโคลาโบจะเป็นแบบนี้ครับว่าเซิร์ฟจะปิดตีสี่อ่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวไปดูประกาศกันอีกทีนึงครับตามปกติเซิร์ฟจะปิดตอนตีสี่นะครับแล้วก็ไปเปิดตอนสิบโมงเช้าอ่ะสิบโมงเช้านี่คือกำหนดการเฉยๆนะไอ้ปิดเนี่ยปิดแน่นอนไอ้เปิดเนี่ยมันต้องลุ้นว่ามันจะเลื่อนไหมส่วนปัญหาการเลื่อนอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเข้าสู่รอบโคลาโบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมมาเป็นพิเศษไอ้ที่อัปเดตอีกทีเยอะๆนู่นนี่นั่นเนี่ยจะเป็นพฤศจิกาซึ่งบอกแล้วว่าพฤศจิกาเนี่ยจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่รอติดตามพวกแบบโหมดต่างๆหรือที่เขาจะอัปเดตเนี่ยอันนี้อีกเพียบเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นเนี่ยช่วงรอบโคลาโบอาจจะเจอบั๊กแปลกๆอีกเต็มไปหมดนะอันนี้ก็ไม่แปลกนะเพราะว่าเขาคงจะเตรียมอัปเดตค่อนข้างจะใหญ่อีกรอบหนึ่งก็คือเดือนพฤศจิก อ่าแล้วก็ระหว่างอัปเดตเนี่ยในเดือนก็จะเจอบั๊กแปลกๆกันสักนิดหนึ่งนะอ่ะฉะนั้นเนี่ยเน้นย้ำอีกครั้งครับภารกิจในเกมทำทุกอย่างให้ครบในวันพรุ่งนี้นะยี่สิบห้าต้องทำอะไรให้ครบนะครับส่วนเรื่องของหมวกเก้าปีครึ่งอ่าหมวกเก้า เก้าปีครึ่งอันนี้ผมเอามาใส่ให้กับม็อบนะหมวกเก้าปีครึ่งคือเกมตั้งใจจะแจกจริงใครพลาดก็คือเรียกได้ว่าคุณพลาดเยอะเกินไปนะครับอ่ะมาถึงณวันนี้สมมติว่าวันนี้เก็บภารกิจพิเศษจนครบเรียบร้อยเนี่ยก็จะต้องขาดเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นอ่าเพราะว่าวันพรุ่งนี้ยี่สิบห้าเนี่ยจะทำภารกิจได้อีกแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใครขาดหนึ่งสบายแล้วพรุ่งนี้ได้แต่ถ้าใครขาดสองขาดสามต้องไปรอลุ้นสี่ทุ่มคืนนี้ถ้าล็อกอินเข้าเกมมาสี่ทุ่มคืนนี้เกมแจกอีกสองชิ้นจบเลยสบายใจนะครับก็ได้มาใช้งานนะครับถือว่าเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างจะดีมากสำหรับการแจกของตัวเกมนะผมมองว่าดีนะยิ่งมีธาตุไม้นะครับซึ่งธาตุไม้ก็เป็นเป็นธาตุที่ค่อนข้างจะเป็นธาตุอวยในธาตุปกติของตัวเกมนะครับอันนั้นก็ประมาณนี้ครับส่วนตู้เก้าปีครึ่งครับอันนี้เกมน่าจะแจกวันที่ยี่สิบห้าวันสุดท้ายแต่ว่าตู้เนี่ยจะอยู่ลากยาวไปถึงวันที่หนึ่งตุลานะอันนั้นเนี่ยตู้ตรงนี้ อ่านะครับอยู่ยาวครับตู้ตรงนี้อยู่ยาวนะผมก็ยังไม่ได้เปิดคือเปิดแล้วต้องมานั่งลบ Ranger อีกอะต้องมานั่งย่อย Ranger ทิ้งนะครับเพราะว่ามันเยอะมากตรงนี้ถือว่าก็โอเคอย่างที่บอกบางคนยังไม่มี Ranger ตัวไหนอ่าตีบวกเป็น master รับห้า ruby ขยายอ่าศักยภาพนะครับหรือไปย่อยเป็นมหกรรมย่อยเอาคริสตัลไปหากบในกระดานอ่ะรีบทำกันให้ครบนะครับอาจารย์เนี่ยภารกิจของเดือนนี้วันพรุ่งนี้รีบจัดกันให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะโอเคมาดูครับอันนี้เป็นรูป spoil จากทางการครับตัวละครทั้งหมดห้าตัวอ่ะเมื่อวานผมทำคลิปเนี่ย ผิดไปหนึ่งตัวไหมรู้สึกน่าจะผิดไปหนึ่งตัวหรือถูกหมดไหมไม่แน่ใจอาอาจจะรู้สึกว่าเบิร์ดจะผิดหนึ่งตัวประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมบอกก่อนนะ ไม่มีใครรู้ข้อมูลนะครับพวกธาตุ Ranger อ่า skill ความสามารถป้อมนะครับใครบอกก็คือเดาล้วนๆอาจจะเดาถูกเดาผิดก็ได้เพราะว่าอ่าเหมือนจะยังไม่มีใครไปขอข้อมูล <laughs> เพราะว่าหลุดไปแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวคงไปรอนะอ่ะข้อมูลที่จะมาจากทางการจริงแบบไปขอไปอะไรมาเนี่ยอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้อ่ะนะตอนนี้เห็นยังไม่มีใครไปขออะไรเป็นพิเศษนะเพราะว่าผมเห็น spoil แล้วรู้เฉลยแล้วว่าเป็นคนชนเทพสองก็เหมือนจะจบตามนั้นไปเลยแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวมันจะไม่เหลืออะไรให้ลุ้นนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ อ่ะตัวละครตัวแรกครับ ซีโร่ฟุคุเหมือนจะเป็นตัวเนี้ยที่ผมไม่ได้ทายแต่จริงๆเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวโหวตนะครับอันดับสี่นะคือเมื่อวานทำคลิปให้ดูสิบอันดับของของคนโหวตทางญี่ปุ่นเนี่ยว่าสิบอันดับตัวละครนะครับในมหาศึกคนชนเทพอ่ะทั้ง ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับซีโร่ฟุคุที่มาเป็นอันดับสี่นะถือว่าเป็นตัวละครฝั่งเทพและเป็นตัวละครที่อ่าต้องต่อสู้ต้องจับคู่นะมาต่อสู้กับศักยมุนีอ่ะสรุปตัวนี้มาคือตอนแรกผมคิดว่าไม่มาว่าอาจจะดึงศักยมุนีมาตัวเดียวนะแล้วก็ดึงอ่าซีโร่ฟูคุก็ไม่มาสรุปซีโร่ฟูคุมานะครับตัวแรก อ่ะต่อมาตัวที่สอง อ่าศิวะครับศิวะก็เป็นฝั่งเทพนะเป็นเทพของอินเดียอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีดราม่านะเพราะว่าเขาก็ถือว่าใช้เป็นชื่อตัวละครนะครับตัวละครศิวะโหถ้าเกิดมีดราม่ามีไปนานแล้วเพราะว่าแบบมีผลกระทบต่อหลายชาติอันนี้มีคนเถียงเยอะไม่มาหรอกเรื่องนี้มาไม่ได้หรอกมาเดี๋ยวเจอปัญหานะโอ้ศิวะก็มีสักยมุนีบางคนเรียกพุทธได้เรียกพุทธเจ้ายังไงก็ได้นะแต่ทางญี่ปุ่นเขามองว่ามันเป็นแค่ชื่อตัวละครหนึ่งตัวแล้วผมก็ได้ข้อมูลมานานมากแล้วด้วยว่าไม่มีปัญหาเออแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาในเดือนนี้คือรู้แหละว่ามาเรื่องเรื่องนี้ผมได้ข้อมูลมานานแล้วว่ามีโอกาสเป็นเรื่องนี้สูงมากซึ่งตอนแรกผมอย่างที่บอกว่าผมทายไปสองเรื่องที่จะกลับมาสองเรื่องเท่านั้นที่กลับมาก็คือคนชนเทพกับ อ่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพอ่านะครับแต่ว่าผมไม่อยากให้ออกเป็นคนชนเทพเพราะว่าสถิติของเรื่องนี้ในเกม Ranger เนี่ยสูงที่สุดเลยนะฉะนั้นรอบนี้ก็เลยคิดว่าขอให้สูงเหมือนเดิมอ่านะครับคือคนที่ไม่ชอบเนี่ยอาจจะแบบเหมือนเป็นมุมในประมาณว่าเฮ้ยมาแล้วทำไมมาอีกเป็นตัวละครใหม่หมดเลยนะไม่ต้องซีเรียสนะครับอ่าอย่างเงี้ยเราเห็นเลยนะตัวละครทำใหม่หมดเลยครับส่วนตัวเก่าก็ทำคลิปบอกไปแล้วเมื่อวานว่า ห้าสิบ ห้าสิบ มันต้องดูในเนื้อหาสัญญาว่าเขาพิเศษจริงๆไหมถ้าพิเศษจริงๆเนี่ยอาจจะมีตัวเก่ามาเปิดในตู้กาชาแต่ก็ไม่ได้ทำเป็นเก้าดาวนะบอกก่อนเลยนะถ้าเอามาก็ไม่ได้ทำเป็นเก้าดาวเต็มที่อาจจะแบบปรับ status ให้ลดแร่หน่อยไหมอาตีแรงพลังชีวิตเพิ่มขึ้นไหมอ่ะซึ่งก็รีวิวแล้วว่าตัวมันยังถือว่าค่อนข้างจะใหม่นะอ่ะก็ไม่แน่นะครับอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูอันนี้ยังไม่การันตีนะว่าตัวเก่าจะมาขายในตู้กาชาไม่ได้แจกนะมาขายนะแล้วก็ไม่มีทางทำเป็นเก้าดาวแน่นอนครับเพราะว่าเขาจะต้องขายตัวใหม่นะครับอ่ะตัวต่อมาครับ เป็นเฮอร์คิวลิสอ่านะศิวะนี่ศิวะนี่ถือว่าเป็นตัวโหวตอันดับห้านะเฮอร์คิวลิสนะครับอันนี้ก็เป็นเทพกรีกตัวนี้ผมมองว่ายังไงก็เป็นตัวอ่าตัวประกอบแน่นอนไม่น่าจะมีทางขึ้นเป็นคู่เทพหรืออาจจะไม่ใช่ตัวแจกเพราะว่าในมุมของตัวแจกเนี่ยเราต้องคิดด้วยว่ามันจะต้องเป็นบอส rate โคโรโบผมผมมองแบบนี้สองอย่างตัว rate บอสโคโรโบเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นตัวแบบว่าดูเท่ๆออกแบบเจ๋งๆดูอลังการหรือเป็นแบบเป็นแนวแนวตัวโกงสักนิดนึง อ่าหรือเป็นตัวที่แบบเก่งไปเลยโอ้ยเอามาลงในตู้กาชาไม่ได้ว่ะมันดูเก่งที่สุดเอาไปเป็นตัวแจกเลยอันนี้มองได้หลายมุมนะอ่าซึ่งนะครับตัวเฮอร์คิวลิสนะครับเป็นเทพกรีกอ่าเป็นเทพที่เป็นที่รักของมนุษย์นะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวโหวตอันดับสิบนะของทางญี่ปุ่นนะครับก็แพ้เล่ห์เหลี่ยมอ่าของมนุษย์สุดโฉดนะครับก็คือแพ้ตัวที่สี่ตามนี้ครับ แจ็คเดอะริปเปอร์อ่าเป็นฝั่งมนุษย์นะฆาตกรสุดโหดคือตัวนี้จะเป็นตัวที่ใครได้ดูก็เหมือนแบบอ่าเขาจะเป็นแนวสะท้อนความเป็นมนุษย์อะในหลายๆด้านนะตัวนี้แจ็คเดอะริปเปอร์นะครับเป็นตัวโหวตอันดับเจ็ดของทางญี่ปุ่นอ่ะซึ่งผมมองว่ายังไงแจ็คก็เป็นตัวประกอบได้แค่นั้นแล้วก็ไม่น่าจะเป็นตัวแจกด้วยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวตัวประกอบคือหมายถึง Ranger ตัวรองนะอ่าคำว่าคู่เทพอ่ะอีกครั้งหนึ่งมีน้องถามว่าคู่เทพคืออะไรอิงจากอะไรนะครับ อิงจากเนื้อหาของอนิเมะอ่าว่าแบบเอ้ยตัวละครตัวไหนเป็นพระเอกอ่ะอย่างเรื่องนี้ผมไม่เห็นว่าแบบมีตัวไหนเป็นพระเอกเป็นพิเศษก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของการพูดคุยกันแล้วว่าตัวไหนเป็นตัวโดดเด่นที่มาแล้วมีโอกาสจะขายได้ง่ายขายได้เยอะนะครับซึ่งพอเข้ามาในเกมเนี่ยเราก็จะดูที่ความสามารถอ่าเราจะดูที่ความสามารถ hyper นะครับว่าความสามารถ hyper เนี่ยถ้าเป็นตัวเจ๋งๆเนี่ยก็จะได้ความสามารถไปแล้วก็ Ranger ก็จะเป็นระดับที่เก่งมากขึ้นอะไรประมาณนี้อ่าอันนี้คือคำนิยามของคู่เทพนะส่วนตัวรองก็อย่างที่เห็นว่าบางทีก็เก่งก็เก่งไม่สุดบ้างไม่มีทะลุบ้างอะไรบ้างนะอ่าฉะนั้นแจ็คเดอะริปเปอร์น่าจะเป็นตัวประกอบเหมือนกับตัวเฮอร์คิวลิสนะครับอ่านะครับอ่ะตัวสุดท้ายนะครับไม่มาไม่ได้ไม่มาแห้งแน่นอนไม่มาจืดไม่มาโดนด่าไม่มานู่นนี่นั่นนะศากยมุนีนั่นเองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโหวตอันดับที่สองอ่าเมื่อวานทำคลิปให้ดูไปแล้วอันดับหนึ่งเป็นอดัมมาดัมไปแล้วพ่อของพวกเรานั่นเองนะอ่ะซึ่งศากยมุนีเป็นตัวโหวตอันดับสองเมื่อซีซั่นสองเข้ามาเนี่ยโอ้โหขึ้นมาทะยานขึ้นมาเป็นอันดับสองถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดูเท่มากๆอ่าแล้วก็ดูมีความขี้เล่นสูงครับนี่ช็อกโกแลตนี่เราไปตามหาหากินกันเลยนะปรากฏว่าโหแพงชิปเลยนะครับแล้วก็อร่อยก็ถือว่ายังไม่ได้ถึงขั้นอร่อยสุดๆขนาดนั้นเนี่ยนะแค่แบบเออก็ได้อยู่นะครับ อ่ะสุดท้ายมาแน่นอนครับ ตัวนี้เนี่ยคือ เป็นตัวที่สามารถขายแน่นอนอ่าขายได้แน่นอนถ้ามาเป็นคู่เทพยังไงก็ขายได้แต่มีน้องๆหลายคนบอกว่าอยากให้เกมแจกตัวนี้มีลุ้นนะผมใช้คำว่ามีมีลุ้นอยู่เหมือนกันนะเพราะคือถ้าเขาต้องการให้ทุกคนมีตัวนี้คือมันเป็นตัวแจกนะแล้วก็เป็นบอสเรดโคลาโบอลังการได้อย่างแน่นอนนะครับก็ไปลุ้นกันแล้วกันนะมุมของตัวนี้ผมอยากให้มาเป็นคู่เทพเพื่อที่จะให้มันเก่งมากๆแล้วก็ใช้ติดทีมไปยาวๆแต่ถ้าเกิดเป็นตัวแจกปุ๊บแม่แน่นอนมันแค่แบบทำเป็น พี ร้อยเล่นในด่านเก็บเน้นเก็บสะสมอ่าถ้าจะมาเล่น พี วี พี ก็เหมือนเอามาเล่นขำๆนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะอ่ะฉะนั้นก็น่าจะประมาณนี้นะครับอ่ะตามรูปนะครับก็ ห้าตัวละครนะครับอ่าตัวในตู้กาชาสี่แจกหนึ่งอ่ะมาทายกันดีกว่าเพราะว่าตรงนี้ยังไม่มีใครรู้อย่างแน่นอนครับ มาทายกันนิดนึงอ่าคิดว่าเป็นอยากคิดว่าเป็นหรืออยากให้เป็นยังไงก็ได้ครับคู่เทพนะอันนี้ผมเดานะ คู่เทพเนี่ยผมให้เป็นศักยมุนีกับศิวะ เป็นคู่เทพไม่รู้คิดเอาเองไม่มีฐานข้อมูลอะไรในใจเลยนะครับคิดว่าศักยมุนีกับศิวะเนี่ยจะเป็นคู่เทพนะครับแล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์กับเฮอร์คิวลิสจะเป็นตัวรองก็คือบางคนเรียกเป็นตัวประกอบนะเพราะว่าในเกมตัวประกอบก็จะไม่ค่อยได้เก่งมากนักนะครับส่วนตัวแจกนะครับก็ มองว่าตัวแจกน่าจะเป็น ซีโร่ฟูคุ อ่านะครับน่าจะเป็นประมาณนี้นะอ่าอันนี้อันนี้เป็นผมเดานะครับอาฉะนั้นก็ทายเข้ามานะครับอ่ะส่วนในเรื่องของธาตุนะครับอ่ะเดี๋ยวมาย้อนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคือธาตุก็ยังไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าอ่าโคโรโบมาหกรอบต่อหนึ่งปีเดือนเลขคู่นะครับในส่วนของเดือนนี้เนี่ย โคโรโบแรกนะครับเป็นน้ำไฟอ่ะสนามสองเป็นน้ำไฟนะครับแล้วก็โคโรโบที่สองนะครับโอเวอร์ลอดนะครับเป็นน้ำไฟเหมือนกันนะครับโคโรโบที่สามเนี่ยเป็นไฟไม้นะครับโคโรโบที่สี่นะครับ อ่าม็อบเป็นไฟไม้แล้วก็ตัวของโตเกียวรีเวนเจอร์ก็เป็นไฟไม้นะครับฉะนั้นเนี่ยน่าน่าจะวนมาที่น้ำไม้อ่าเพราะว่าในหนึ่งปีมันจะต้องมีอ่าหนึ่งธาตุสองรอบใช่ไหมน้ำน้ำไฟไฟไม้ไม้ฉะนั้นเนี่ยรอบนี้โอกาสจะเป็นน้ำไม้มากที่สุดไม่ได้อิงกับตอนคนชนเทพภาคหนึ่งนะ แต่มันอาจจะบังเอิญตรงกันพอดีนะครับอ่ะซึ่งก็โอเคนะครับว่าถ้าเป็นน้ำไม้เนี่ยอย่างน้อยๆไม้ก็ต้องเป็นตัวขายเออเป็นตัว overpower ครับมาทายกันดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นน้ำไม้หรือเปล่าอ่าตัวไหนจะเป็นน้ำตัวไหนจะเป็นไม้อ่าตัวไหนจะเป็นคู่เทพตัวไหนจะเป็นตัวประกอบนะตัวไหนจะเป็นตัวแจกพิมพ์คอมเมนต์มาเลยไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะว่ายังไม่มีใครรู้ข้อมูลตรงนี้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะส่วนของเกียร์ครับในส่วนของเกียร์เนี่ยแปดดาวจะเป็นป้องกันอ่านะครับก็ไปดู skill บวกกับค่าพื้นฐานว่าจะโหดแค่ไหนนะครับส่วนเจ็ดดาวเนี่ยจะวนมาที่อาวุธซึ่งก็น่าจะต้องเอามาขายสองชิ้นคิดว่าถ้าต้องการให้ขายได้ จะต้องมีโดนแน่นอนสักชิ้นหนึ่งหรือไม่แน่พิเศษไหมโดนแน่นอนสองชิ้นเป็นในส่วนของเจ็ดดาวอย่ารังเกียจนะเจ็ดดาวเดี๋ยวคนมองว่าโฮ้ยมันเป็นแพทแปดดาวแล้วพี่เจ็ดดาวกากแล้วไม่กากนะเจ็ด แปดดาวเนี่ยเอาจริงๆถ้า skill บวกไม่ได้ใช้งานได้ไม่มีตัวใส่ได้เลยมีแต่ตัวเก่าๆกากๆเนี่ยมันก็คือเจ็ดดาวดีๆนี่เองฉะนั้นเนี่ยเจ็ดดาวผมมองว่าก็ยังค่อนข้างจะโหดนะครับอขอให้เจ็ดดาวอาวุธเนี่ยให้มันโดนแน่นอนทั้งสองชิ้นอ่ะอย่างน้อยก็จะได้ขายเกียร์นะครับส่วนเกียร์เดือนนี้นะครับจันทายังน่าโดนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโดนแน่นอนถึงสองชิ้นนะฉะนั้นเนี่ยใครยังอยากเปิดนะครับตั๋วกาชา ruby อ่ะอยากเปิดเกียร์ใช่ไหม ruby หมดนะครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะทาง ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆแต่ว่ารับเติมเฉพาะ iOS เท่านั้นนะครับอาจารย์นี้รับเติมเกมอื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับติดตามร้านค้าไว้เวลามีเวอร์ชันดีๆจะได้ไม่พลาดการเติมนะครับอาจารย์นี้ปลอดภัยแน่นอนนะร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับ Android ไปเติมด้วย iOS ก็เป็นการพลิกแพลงนะจะมีแค่ Ruby ที่กดรับไม่ได้อ่านะครับ หาทางออกกับเรานะแต่เราสาย Android ครับว่าจะยังไงครับคิดว่าราคาจะไม่มีอาจจะไม่มีราคาถูกแล้วอ่าไปอีกยาวๆนะอ่า iOS ก็สบายๆครับเหมือนเหมือนต้อนรับการมาของ iPhone สิบห้า นะเมื่อวานคือแบบโอ้โหคนเพียบเลยทีเดียวไม่ใช่เด็กวันศุกร์นะครับโอ้โหคนเพียบเลยทีเดียวนะอ่ะโอเควันนี้ก็นำข้อมูลประมาณนี้คอมเมนต์เลยครับอ่านะครับอยากให้คู่เทพเป็นตัวไหนนะครับตัวรองเป็นตัวไหนตัวแจกเป็นตัวไหนนะครับอยากให้ธาตุเป็นอะไรบอกมาได้เลยครับอ่ะเรื่องของ skill ความสามารถยังไม่รู้ครับจะออกเป็นหน้าไหนก็ได้นะครับจะออกเป็นของใหม่เลยก็ได้นะความสามารถ hyper อย่างที่บอกว่ามันก็มีโอกาสทำเป็นของใหม่ไปเลยหรืออาจจะวนอยู่ในค่าแฝงคลิอ่ะอยากจะให้วนอยู่ในค่าแฝงคลินะจะได้มี Ranger ตัวดีๆเอาไว้ใช้งานครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ